สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้อัปเดต patch 1.04 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมาดูกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือหยาดลับสีครามถูกลดเวลาออกฤทธิ์จาก 10 วินาทีเหลือ 7 วินาที ฟังดูก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่จริงๆแล้วมันมีผลมากนะครับ เพราะว่าตอนกินยาใช้แอนิเมชันไปแล้ว 1.5 วินาที ตอน 2 วินาทีเราเพิ่งเริ่มร่ายเวท ผ่านไป 3 วินาทีเรายังร่ายไม่จบ ตอนวินาทีที่ 4 เราเพิ่งร่ายเสร็จ เพิ่งยิงออกไป เวลาที่ทำ damage จริงๆ ก็คือวินาทีที่ 5 6 แล้วก็ 7 ทีเนี้ยของเดิมมัน 10 วินาทีถูกป่ะก็แปลว่าจริงๆตัวยามีเวลาออกฤทธิ์อยู่ 6 วินาที แต่ว่าตอนนี้มันโดนลดไป 3 ก็แปลว่าตอนนี้เหลือเวลาออกฤทธิ์แค่ 3 วินาทีเท่านั้นเอง หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องดีนะก็คือเวทจันดับร่ายเร็วขึ้น เวทนี้นอกจากทำ damage แล้วยังทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดลงด้วย ก็ใช้เป็นเวทเปิดในการต่อสู้ได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ถ้าปัดเวทสนองคุณแคเรีย ปรับ damage ให้คำนวณตามความเป็นจริงแล้วนะครับ ไม่ได้แรงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็มีท่าปัดเวทอีกท่าหนึ่งก็คือท่าสนามพลังโทบ ขยายขอบเขตแล้วก็เฟรมในการปัดมากขึ้นทำให้น่าใช้ขึ้นนะครับ ดาบใหญ่จันดับ Moonlight Great Sword ก็มีการปรับลดนะครับ ถ้าไม่ตายจาก FP เดิมคือ 40 ตอนนี้ใช้แค่ 32 เท่านั้น ทำให้น่าใช้มากขึ้น เมื่อเราชาร์จท่าแล้ว เรากดฟันแรงเขาจะยิงคลื่นพลังออกมา อย่างตัวเนี้ยโดน 3 ทีก็ทรุดเลยครับ ข่าวต่อไป โบสถ์เดินได้ที่บ้านร้างผู้ละทิ้งในแมปหิมะ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากที่เคยบั๊กไป นี่ครับ เมื่อเดินเข้ามาตอนนี้เราสามารถ Copy วิญญาณบอสได้แล้ว ใน patch มีการประกาศว่าจะปรับเพิ่มค่า FP แล้วก็ค่า Stamina ให้นะครับ โดยที่เราต้อง Level Up หรือว่าถอดใส่ของที่บวก Stat ซึ่งผมก็ลองทำดูแล้ว แต่ว่าทั้ง FP และพลังกายของผมก็ยังเท่าเดิมเลยครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอติดตามหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็อุตส่าห์หวัง พอลองดูแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ต้องขอไปอ่านต้นข่าวภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งว่าจริงๆทำยังไงกันแน่นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของการอัปเดตที่สำคัญเลยก็คือ เวลาที่เราตายร้องเสียงดังมากครับ ไม่เข้าใจเลยว่าจะอัพทำไม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ